ไฟจะพานเผาซาก สิ้นสาบสูญ แต่ความดี มีอยู่คู่ค้ำคูณ เหมือนเทิดทูนแก่ซากที่จากไป ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับ คืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริง จงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือกรรมดี ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมกันอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาที่ วัด เอ่อ วัด วัดมะเกลือครับ เป็น งานสีดำครับ งานธรรมชาติ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมา วันนี้ญาติของแม่ครัว อของวัด มานภารามวรวิหารคุณแครงครับ วันนี้ท่านได้สูญเสีย พี่ชาย ก็เป็นสัจธรรม เป็นความจริงครับที่ไม่มีใครหนีพ้น ครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ของมนุษย์ ของสัตว์ที่ เกิดมาในโลกใบนี้ วันนี้ผมเองก็ถือว่า ได้รับความ ไว้วางใจ ครับให้เกียรติมาช่วยถ่ายภาพถือว่าไม่ใช่มืออาชีพเราก็ถ่ายไว้ เป็น ไว้ดูครับว่าครั้งหนึ่ง เราได้มาที่ตรงนี้ได้มาร่วมกันส่งดวงวิญญาณ อ ของผู้ที่ล่วงลับ ก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศ ในขณะนี้ได้เลยนะครับ ก็เชิญชมภาพบรรยากาศครับ
ต่ำสุดสูงสุด วัดได้อย่าเพลินมุ่งหวัง พระพุทธองค์ร่างกายท่านยังผุพัง สิ่งที่อยู่ยัง จงฟังคือคำสั่งสอน เกิดมาทุกคน มีบุญกุศล นำทางชั่วดีอำพรางไม่นานจะกลับคืนย้อนเกียรติยศศักดิ์ศรี ไม่มีอยู่ในกองฟอนชั่วดีนั้นมีแน่นอนคือคำสอนของพุท ธองค์ ธัมมังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ขอกราบนมัสการพระครูศรีมงคลวรยานเจ้าอาวาสวัดมงคลวรารามพร้อมด้วยพระเถรานุสรัญญสังวีรคุณสุนทรที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติครับ การบำเพ็ญกุศลประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อนครพุกกณสุต อายุหกสิบที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จุดสวิตช์เทียนธูปสวิตช์สวิตช์ไฟฟ้าบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระธรรมและจุดเทียนธูปเคารพร่าง
พระพุทธองค์ ร่างกายท่านยังผุพัง สิ่งที่อยู่ยัง จงฟังคือคำสั่งสอน เกิดมาทุกคน มีบุญกุศล นำทางชั่วดีอำพรางไม่นานจะกลับคืนย้อนเกียรติยศศักดิ์ศรี ไม่มีอยู่ในกองฟอนชั่วดีนั้นแน
ไฟตะเกียงประชุมเพลิง ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
่นอน คือคำสอนของพุทธ องค์
กราบอาราธนาพระครูศรีมงคลวรยานเจ้าวาดวัดมงคลวรารามให้ความเมตตา ครับขอบพระคุณครับเชิญนั่งที่พระสงฆ์ครับ ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์พระมงคลชัยมังคลชัยโย พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
กรา ก็จบไปหนึ่งผลงานเพลง ชื่อเพลงศักดิ์ศรีไม่มีในกองฟอน วันนี้ที่ผมเอาเพลงมาเปิด ในงานนี้ ก็อยากให้ทุกคนได้ทราบว่า คนทุกทุกคน ไม่มีใครที่จะ อยู่ค้ำฟ้า มีแต่ความดี ที่ได้ให้คนนั้นได้พูดถึง ไม่ว่าท่านจะร่ำรวยหรือสวยหล่อสักขนาดไหน ถึงวันสุดท้ายทุกคนก็ต้องมาอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ที่ตรงนี้เหมือนเหมือนกันไปหมด บางคนรวยแล้วก็ลืมตัว ส่วนอีกประเภทหนึ่ง จนแล้วก็ไม่ไขว่คว้า ครับ
ที่รับรองที่เดิมครับ
มีโอกาสก็ไม่ไขว่คว้าให้หาให้โอกาสก็ไม่ไขว่คว้า คนประเภทนี้ก็มี เพราะฉะนั้นเพลงที่ผมแต่งเพลงนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้ฟัง
ขอกราบอาราธนาพระมหามงคลขันติทโล
ฟังแล้ว สักหนึ่งพันคนหรือหนึ่งหมื่นคน
พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
มีแสงสว่าง ปลายอุโมงค์สักหนึ่งคนนั่นแหละเป็นบุญกุศลที่ผมได้ตั้งใจเอาไว้ แต่งเพลงนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านเป็นแรงใจ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับติด เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นสร้างผลงานดีๆมาให้ท่านได้ชมได้ฟังกันต่อไป
ครับขอบคุณครับเชิญท่านที่รับรองที่เดิมครับ
นี่ก็พระ อาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร ประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองพระรูปนี้เป็นพระหนุ่มนักพัฒนา ท่านอยู่วัดมหันนภารามวรวิหาร
ขอกราบอาราธนาพระมหาวิมล
นะครับผมได้มีบุญได้ไปเจอท่านครับพระรูปนี้และท่านนี้ได้นิมนต์ไปสร้างโบสถ์ไว้ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองนู้นจังหวัดสุรินทร์
อาภากโร พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ท่านก็ มีความเมตตาครับ ไปสร้างไว้ ได้รับนิมนต์จากผมไปท่านก็ แหมไม่รู้จะพูดยังไงครับ ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตอันนี้ก็พระ พระอาจารย์ท่านวิมลครับในอีกรูปหนึ่งที่มีส่วน ในการสร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมุทรแสงทองหลายๆรูปหลายๆคนหลายๆท่านคณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกมาในวันนี้อย่างแม่ครัวพี่แคน หรือคณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกทุกทุกคนทุกทุกท่านผมถือว่า
ขอกราบอาราธนาพระครูไอยิกาเมธีจันทนโชติขึ้นพิจารณาผ้า
อืมเป็น ติด
บังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
จะว่ายังไงติดที่บุญคุณอันยิ่งใหญ่ครับที่ท่านนั้นสองปีที่ผ่านมาได้ร่วมกันสร้าง โบสถ์อันยิ่งใหญ่ที่ผมไปเริ่มเอาไว้ที่ วัดศรีสมุทรแสงทองก็ให้ชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆครับอ่าเพราะว่าเสียงที่ ใน งานนั้น ก็ไม่ชัดเจน ก็ จึงขออนุญาตครับขออนุญาตท่านผู้ฟังครับ ฟังเสียงที่บรรยายบ้างก็ฟังเพลง บ้างนะครับ ไปเรื่อยๆ
เงินทองแค่เป็นสิ่งของสมมุติ ต่ำสุดสูงสุด วัดได้อย่าเพลินมุ่งหวัง พระพุทธองค์ร่างกายท่านยังผุพัง สิ่งที่อยู่ยัง จงฟังคือคำสั่งสอน เกิดมาทุกคน
ขอกราบอาราธนาพระรัศม
มีบุญ กุศลี นำทาง
วชิระคุณโก
ชั่วดีอำพรางไม่นานจะกลับคืนย้อนเกียรติยศศักดิ์ศรี
พิ
ไม่มีอยู่ในกองฟอนชั่วดีนั้นมีแน่นอนคือคำสอนของพุทธ
เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีพี่น้องร่วมกัน สิบ คน มารดาชื่อ นางละมูล แย้มเจริญ บิดาชื่อ นายสมพงษ์ พุกกะณะสุต ยังคิดถึงความดีพ่อไม่หาย กายจากไปแสนไกลใจผูกพัน ยังตื้นตันความดีที่พ่อ
พุกนาสุดได้เคยทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดจงมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณให้คุณพ่อนครพุกนาสุดไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิดเพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยให้กับคุณพ่อนครพุกนาสุดขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติว่าการกระทรวงคมนาคม ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลและเป็นประธานจุดไฟฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสุตเมธี เจ้าวาดวัดมหันนภารามพิจารณาผ้าบังสุกุลและเป็นประธาน
เกิดแก่เจ็บตายหญิงชายเรื่องธรรมดา มนุษย์เกิดมา ทั้งเด็กชราไม่พ้นร่ำรวยเพียงใด สูงสักติดดินยากจ น เกิดตายเวียนวน ทุกคนไม่พ้นหรอกหนอ สัตว์โลกทั้งหลายความตายของแท้แน่นอน หัวใจในทองผลัดผ่อนไม่ได้เลยหนอ สร้างบุญกุศล เอาไว้เถิดไม่ต้องรอ จนรวยสวยหล่อนั่นหนอมันไม่จีรัง เงินทองแค่เป็นสิ่งของสมมุติ ตามสุดสูงสุด วัดได้อย่าเพลินมุ่งหวัง พระพุทธองค์ร่างกายท่านยังผุพัง สิ่งที่อยู่ยัง จงฟังคือคำสั่งสอน เกิดมาทุกคน มีบุญกุศล นำทางชั่วดีอำพรางไม่นานจะกลับคืนย้อนเกียรติยศศักดิ์ศรี ไม่มีอยู่ในกองฟอนชั่วดีนั้นมีแน่นอนคือคำสอนของพุทธองค์ เงินทองแค่เป็นสิ่งของสมมุติ ตามสุดสูงสุด วัดได้อย่าเพลินมุ่งหวัง พระพุทธองค์ร่างกายท่านยังผุพัง สิ่งที่อยู่ยัง จงฟังคือคำสั่งสอน
นั่งไม่ได้ไม่ต้องนั่ง ได้ได้ ยกเหรียญก็เหรียญมาถวาย ขอเจ้าเหรียญมาถวาย ที่เหรียญอะไรขลังไหม
ชั่วดีนั้นมีแน่นอนคือคำสอนของพุทธ อง เกิดแก่เจ็บตายยิ่งชายเรื่องธรรมดา มนุษย์เกิดมา ทั้งเด็กชราไม่พ้น ร่ำรวยเพียงใด สูงสักติดดินยากจน เกิดตายเวียนวน ทุกคนไม่พ้นหรอกหนอ สัตว์โลกทั้งหลายความตายของแท้แน่นอนถึงจังอุทธรผลัดผ่อนไม่ได้เลยหนอ สร้างบุญกุศล เอาไว้เถิดไม่ต้องรอ จนรวยสวยหล่อนั่นหนอมันไม่จีรัง เงินทองแค่เป็นสิ่งของสมมุติ ต่ำสุดสูงสุด วัดได้อย่าเพลินมุ่งหวัง พระพุทธองค์ร่างกายท่านยังผุพัง สิ่งที่อยู่ยัง จงฟังคือคำสั่งสอน เกิดมาทุกคน มีบุญกุศล นำทางชั่วดีอำพรางไม่นานจะกลับคืนย้อนเกียรติยศศักดิ์ศรี ไม่มีอยู่ในกองฟอนชั่วดีนั้นมีแน่นอนคือคำสอนของพุทธองค์